สวัสดีครับผมอาร์มสาธิตวิทยุ วันนี้มาแนะนำไมค์ ของ SENNHEISER นะครับของแบรนด์ SENNHEISER ตัว Vocal นะครับ แล้วก็ตัวทำ wireless ของเขาตัวนี้ ตัวที่ใช้อยู่เลยครับตัวนี้ ไมค์เขามีหลายรุ่นมากครับ วันนี้มาแนะนำสินค้าก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปจะแนะนำรายละเอียดของแต่ละตัวนะครับว่าเป็นยังไง มี อี แปด สาม ห้า แปด สาม ห้า เอส แปด สาม ห้า กับ แปด สาม ห้า เอส ต่างกันตรงไหน สวิตช์กับไม่สวิตช์ครับ ตรงท้าย S คือสวิตช์ แล้วก็มี แปด สี่ ห้า แปด สี่ ห้า เอส เก้า สี่ ห้า เก้า สาม ห้า ตอนนี้ตัวที่ใช้อยู่คือ เก้า สี่ ห้า นะครับ ที่พูดอยู่ตอนนี้เลย แล้วก็มีตัวนี้ แปด หก ห้า ก็แพงไปเรื่อยๆครับตามตัวเลข แต่รุ่นยอดนิยมก็คือตัวนี้ครับ เอ็กซ์ เอส วัน แล้วก็มีรุ่นแพงของเขาอีกสองรุ่น เอ็ม ดี สี่ สาม ห้า เอ็ม ดี สี่ สี่ ห้า ครับผม อันนี้ไมค์ vocal ของตระกูล SENNHEISER นะครับ แล้วก็ wireless ตัวทำ wireless นะครับ ตัวทำ wireless คือตัวนี้ มีตัวส่งตัวรับ นี่คือตัวรับ เป็นระบบ wireless นะครับ ตอนนี้ mix เสียงด้วย mic ตัวนี้นะครับ mic พี วี รุ่น พี วี หก บี ที ตัวนี้สามารถบลูทูธได้นะครับ เปิดเพลงผ่านบลูทูธได้เลย นี่ครับ ครับ ปรับเสียงได้เหมือนตัวใหญ่ปกติ เช็คทดสอบทดสอบได้เลยครับผม ตอนนี้ก็อัดเสียงครับ บันทึกเสียงด้วยไมค์ตัวเดิมนะครับ Audio Technica รุ่น เอ ที อาร์ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ ขีด ยู เอส บี นะครับ ตอนนี้เสียงดีมากเลยครับ อัดมาทุกคลิปเลย สินค้ามีครบนะครับ ตัวนี้สามารถเข้ามาชมได้ที่ร้านสาธิตวิทยุนะครับ หรือเข้าไปดูใน YouTube ได้ครับ ช่อง SATHIT SURAT CHANNEL นะครับผม วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ